สวัสดีค่ะ วันนี้ฟางจะพาทุกคนมาทำสเต็กแซลมอนเทอริยากิง่ายๆ โดยหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ วิธีทำเพียง สอง ขั้นตอนเท่านั้น ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟางด้วยนะคะ สำหรับส่วนผสมฟางจะเขียนไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะทำการโรยเกลือและพริกไทยบนตัวแซลมอนก่อนนะคะ สำหรับซอสเทอริยากิที่ฟางใช้ในวันนี้คือของอาซาฮีค่ะ ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะทารอบๆตัวแซลมอนเลยนะคะ หลังจากที่ทาเสร็จแล้วพักไว้ในตู้เย็นประมาณ สิบ นาทีนะคะ ขั้นตอนที่สอง ฟางจะทาน้ำมันรอบๆตะแกรงหม้อทอดและน้ำมันนิดหน่อยนะคะ จากนั้นนำแซลมอนวางลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยผักเครื่องเคียง วันนี้ฟางจะใช้เป็นกะหล่ำดอกและข้าวโพดอ่อนนะคะ ฟางจะใช้อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเวลา สิบ นาทีนะคะ หลังจากครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ฟางจะนำกระหล่ำดอกออกก่อนค่ะ จากนั้นนำเข้าหม้อทอดต่ออีก สิบ นาทีนะคะ โรยงาขาวนิดหน่อย เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆ เพื่อนๆสามารถทำตามได้ง่ายมากเลยนะคะ
ถ้าชอบเมนูนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของน้องฟางนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ